ขอโทษขึ้นนะเพื่อนอีก1,000สวยคิว4,300ก็มาดิครับโอ้โหตัว
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Return วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมนะครับต่อจากคลิปที่แล้วสาวถ้ำนะ รอบที่แล้วเราเอามา1,500ตอนนี้มีอยู่3,600แล้ว ตอนนี้ผมมาซื้อฟีเจอร์รัวๆครับ ซื้ออะไรดีวะ เต็มที่ก็ได้แค่3รอบ <coughs> ถ้าเราสวยสุดเลยนะเราซื้อได้แค่3รอบนะ ถ้าสวยจริงๆก็ได้แค่2อ่ะ อย่างเฮียเลยอะได้แค่2แต่ผมว่าไม่น่าเกิดขึ้นกับเรานะ ผมว่าเราโกงตามมาเยอะแล้วสวยครับตอนนี้2 บาทตัวเคใจสวย216สวยครับดอกนี้153มาถึงก็คูณ8แล้วนะทุกคน ว้าวครับดอกนี้ ว้าวอีกแล้ว ว้าวอีกแล้วครับทุกคน ตัวเค48 บาท ไม่ไหลนะ เฮ้ยเจ๊งมาเนี่ย <coughs> เปิดมีเจ๊งบ่วะ มีแวว ชัวร์เลยหมดสุดท้าย กูว่าแล้ว ชิบหาย คนนี้เจ๊งครับเพื่อนๆ สวยมาสองตัวก็ได้นะไม่หวาน10 หมุน เจ๊งทุกเปิดก็ไม่ work นะ เจ๊งทุกเปิดผมเปลี่ยนเกมหนีเลย สวยครับตัว Q 6 บาท เลข10ตัว K จ่าย48ตัว J ตกสวยดอกนี้ดิ เอ้ยโหไม่จ่ายเหรอ หกขาแถว3จะได้ โอเค72 บาทเลข10กับ3โอ้โห เรียกไม่เคยมาเลย เลข4หมุนนะครับเจ๊งนะดอกนี้ เปิดนี่เจ๊งผมว่า ตัวเค60 บาทครับ ของตัวเจจ่าย72ยากอ่ะทุกคนอีก1,200อ่ะกับ2หมุนอ่ะ1หมุนละตัวเอเท่าไหร่378เนี่ยเห็นไหม ก็คือขาดทุนน้อยลงนะทุกคน เห็นไหม มันยากมากนะเอามาโดนไป2,000แล้วเพื่อนๆ เนี่ยผมปรับไปกัน มาอีกตัวหนึ่งมา มาอีกตัวหนึ่งมา สวยดิ สวยดิ มาได้เพิ่มมา2หมุนดูดิมันจะช่วยอะไรกูเปล่า ไปครับดอกแรก8 บาท โอ้โหตัวเจ ไหลๆนะดิเฮ้ยเพื่อน โอ้โหว้าวตัวเคเจ64โอ้ไม่ไหลเลยว่ะ ไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้โหเจ้าเนี่ย สวยดอกนี้78 บาท ตัวเคจ่ายตัวเอตรงมาตัวเอ โอ้โห ตัวเราจ่ายเต็มเลย เหลือ4หมุนครับโอเค80มีวายครับดอกนี้204สีฟ้า ตัวเคจ่ายสวย224นะครับ สวยครับดอกนี้208 บาท โหไม่ไหลนะไม่เป็นไร196มาซื้อ500นะ โอเคดอกนี้เท่าไหร่288ก็มาเลยครับเลข10โอ้โหเลข10แถว3อยากได้หน้ากากว่ะเพื่อนเอาหน้ากากมาแตกว่ามาเลย สวยโอ้โหไม่แตกไอ้เหี้ย ล้อเลียนกูชิบหายเลย ขอมาแต่มาแต่ไม่จ่ายนะ เวน ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้การละ เอาหน่อยเพื่อน <coughs> เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน โอ้โหว้าว สวยดอกนี้เท่าไหร่270โอ้โหคุณน้อยที่หายเลยมาไวไปหน่อยว่ะเพื่อน ไอ้เย็นเนี่ยบอก มาไวก็บ่นไม่มาก็บ่นมึงเอาไงกู โอ้โหตัวเจแถว3โอ้โห สีสันสดใสแต่ไม่จ่ายกูเลยสวยโอเค24ไอ้หน้าแดงโอ้โหไม่ชอบ เลข10โอ้โหเลข10แถว3ตัวเคแถว2โอ้เรียบร้อยครับเจ๊งครับ เจ๊ง เจ๊งครับทุกคน ซื้อเท่าไหร่วะซื้อมันห้าจ่าย300โคตรเศร้าเลย แล้วซื้อ20 บาทได้ปะเนี่ย ไม่ได้ไม่โหขาด200ซื้อ500ไป สิ้นหวังนะครับทุกคนตอนนี้ เราสิ้นหวังครับ <coughs> บอกจะมันระเบิดถ้ำไอ้เหี้ย โดนแดกอะเด ตัว QJ 36 บาทโอ้โหเหี้ยเบ็ดน้อยโอเคโอ้โห ตัวเจเอตัวเคตัวเคสวยดิเพื่อน284สวยอยู่สวยอยู่เริ่มไม่สวยเริ่มไม่สวย ไปกันต่อไปกันต่อ ดูเร็วเลย หมดอารมณ์เล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหสีเขียว เฮ้ยว่าวสีหมุนว่าวหมดเลยเหรอตัวเคโอ้โหตัวเคแถว3ว้าว โอเคมาให้กูแค่ดอกเดียวแหละดูทรงแหละ สวยสีเขียว120ไม่ไหลนะ506ครับดอกนี้ เราซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วเรา หมุนเองเลยดีกว่าผมว่า ฟรีเกมไม่จ่ายเลยนะทุกคน ดูดิ ดูดิเฮ้ยสวยดอกนี้15 บาทตัวแพงมาแต่ว่าคนน้อย โอ้4-5 หมุนจ่ายไปดอกเดียว โอเคครับ เจ๊งครับดอกนี้ไม่ต้องลุ้นแล้ว ไม่ต้องลุ้นแล้วนะ ทำใจรอได้เลย เหลืออีกหนึ่งหมุนเนี่ยปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะทุกคน เรียบร้อยครับเจ๊งครับ23 บาท <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องให้กูเลยก็ยังดีนะยังรู้สึกดีกว่าเหี้ย ผมว่าเจ๊งนะเปิดนี้เมื่อไรเดี๋ยวผมหาเวลามาเอาคืนมานะ สวย12สวยเพื่อน มึงจะหมุนให้มันหมดมันก็ไม่หมดให้กูนะ อ้าวเข้าฟรีเกมเฉย มา
โอ้โห
สวยเพื่อน14ตัวเจจ่าย2 บาท ไม่ไหลแล้วนะ สวย88หน้าแดง สวยเพื่อนไอ้หน้าแดง ไอ้หน้าแดงโอ้โหไม่ไหล เอาอะไรวะ เกมบั๊กกะวะ อย่างวะ ถอยตรงนี้12โอเค28 บาทเลข10โอ้โหเลข10200 บาทถ้วนนะทุกคน ชื่อเกมแม่งอย่างเจียน อ้าวมาไปปุ๊บมาเลยมาดิก็มาดิ เข้าเลยเหรอ สวยดิ อย่าตังค์ไม่พอซื้อนะฟีเจอร์50 บาทจะหมุนเองมา หมุนเองเข้านะครับ ผมว่าต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย สวยเพื่อน909 969โอ้โห.99ด้วยบัตรเท่าไหร่ดิ ดอกเดียว1,050 บาทครับ เหลือ9หมุนครับชิวๆเลยผมว่าเปิดนี้ได้เลิกเผื่อได้ทุนคืนด้วยสวย990 ขอทุนขึ้นหน่อยเพื่อนอีก1,000สวยคิ้ว4,300ก็มาดิครับ โอ้โหตัวเค โอ้โห เสียดายแต่ไม่เป็นไรได้ดอกเดียวก็คุ้ม ได้ดอกเดียวยิ้มแป้เลย โอเค400ที่เหลือคือกำไรที่เหลือคือกำไร โหอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้ยังสิ้นหวังอยู่เลย สวยครับเลข10 220 240ตัวเค840ตัวเอบ้าง ตัวเอเปล่า อ๋อเฮ้ยเกมค้างเน็ตเป็นไรเนี่ย โอ้โห1,240นะครับตอนนี้เลยสามหมุนผมว่า แตกหมื่นว่ะ แตกหมื่นว่ะ1,440นะครับดอกนี้ อ๋อไม่ไหนแล้วเลยสองหมุน เลยสองหมุนนะ ขอตัวแพงกับเพื่อนตอนนี้คูณเยอะอยู่เหมือนกันนะ20อ่ะ โอ้โหไม่ไหลนะว่า โอเคครับ ฟรีเกมเข้าเองนะครับ 9,400 ซื้อเองไม่แตกเลยครับเจ๊งเลย โอ้โหทุนรอบนี้30,000เอ้ย3,700เราเข้าฟรีเกมเอง50 บาทอะ โคตรดวงเลย ผมว่า รอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ก็คือไม่เจ๊งอะตอนแรกผมกะจะกดให้มันหมดหมดไปแล้วนะที่เบส50อะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเกมอะไรก็รอติดตามได้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ